สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูตาทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 34 ค่ะ สัปดาห์ที่ 34 สาระการเรียนรู้ สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ หน่วยการเรียนรู้ สีสดสวยใสค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสีที่รู้จักของวันทั้ง7ค่ะ แล้วก็สีที่ได้จากพืชผักผลไม้ดอกไม้ค่ะ แล้วก็สีประเภทของสีค่ะ แม่สีและการผสมสีค่ะ ประโยชน์และโทษของสีค่ะ ไปพบกับคลิปการสอนเลยนะคะเด็กๆ
คำคล้องจอง 7 วันฉันนั่งนับ อาทิตย์ลับเริ่มสีแดง วันจันทร์นั้นเปลี่ยนแปลงเป็นสีเหลืองเรื่อเรืองตา วันอังคารสีชมพูช่างงามหรูดูทีท่า วันพุธสุดโสภาเขียวขจีสีสดใส วันพฤหัสบดี ประสานสีแสดวิไล วันศุกร์ฟ้าอำไพเสาร์สีม่วงเด่นดวงเอ่ย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ เรียนรู้สีจากธรรมชาติ สีจากธรรมชาติก็คือสีที่สกัดจากวัตถุดิบธรรมชาตินั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีจากพืช ผักและผลไม้ โดยการนำมาสกัดสี โดยมีวิธีที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าสีต่างๆรอบตัวของเด็กๆทำให้เกิดสีอะไรบ้าง ไปกันเลย สีเขียว เราสามารถสกัดสีเขียวได้จากใบเตย โดยการตำ คั้น หรือบดใบเตยออกให้เป็นน้ำ เราก็จะได้น้ำสีเขียวค่ะ ใบเตยสามารถนำไปรับประทานได้นะคะเด็กๆ ต่อไปสีฟ้า เราก็จะได้จากดอกอัญชันค่ะ บ้านใครมีดอกอัญชันบ้างคะ เด็กๆลองเอามาขยำดูสิคะ ก็จะเกิดสีฟ้าติดกับมือเด็กๆมาค่ะ ดอกอัญชันสามารถนำมารับประทานได้เช่นกันนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สีเหลือง เราก็จะสกัดสีเหลืองได้หลากหลายเลยค่ะ เช่น ขมิ้น ฟักทอง ต่อไปสีม่วงนะคะ เราก็จะสกัดสีม่วงได้จากกะหล่ำปีสีม่วง หรือมันม่วง เด็กๆอาจจะนำกะหล่ำปีสีม่วงไปต้ม แล้วเราจะเห็นน้ำกลายเป็นสีม่วงสวยมากเลยค่ะ ต่อไปสีน้ำตาลนะคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า กาแฟมีสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็มาจากเมล็ดกาแฟนั่นเองค่ะเด็กๆ สีแดง เราจะสามารถสกัดได้จากผลของกระเจี๊ยบและบีทรูทค่ะ กระเจี๊ยบสามารถนำมาต้ม แล้วก็สังเกตดูว่าจะมีสีแดงของกระเจี๊ยบออกมาค่ะ
ที่เราได้พบกับคลิปการสอนไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ เด็กส่งใบงานให้คุณครูด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ